และที่นี่นะคะคุณผู้ชมนอกจากจะมีร้านอาหารมีที่พักแล้ว เขาก็มีบริการนวดอยู่หลายอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนวดเท้า นวดแผนไทย นวดสปา นวดน้ำมัน หรือว่าซาวน่านะคะ ไว้บริการคุณผู้ชมด้วยค่ะ และสำหรับห้องพักค่ะที่นี่นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้อาศัยอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ๆ นานาชนิด สร้างความสดชื่นให้กับคุณผู้ชมไปอีกแบบหนึ่งเลยล่ะค่ะ สมกับที่เรียกว่าสวนป่ารีสอร์ทค่ะ
ท่านที่อยากจะนวดนะเรามีนวดแผนไทยนะครับเราเริ่มกันที่จัดเป็นคอร์สเลยนะครับคอร์สละ เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับอันนี้คอร์สก็จะมีการนวดอบซาวน่านะครับนวดน้ำมันอันนี้ก็ คุยตกลงกันว่าเราจะนวดแบบไหนครับแล้วก็ที่พักของเรานะครับเริ่มต้นที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเริ่มต้นห้องพักห้องพักของเราเนี่ยก็ ท่านมาสัมผัสได้โดยเฉพาะบรรยากาศในช่วงนี้นะครับ บรรยากาศในเชิงก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ น้ำ ไหลเพราะเราติดกับลำน้ำห้วยเสนงนะด้านหลังนะครับมันเป็นป่ากึ่งธรรมชาตินะครับเราอาศัยอยู่กับธรรมชาติเราโดยที่เราไม่ทำลายธรรมชาติเราจะจัดบ้านให้อยู่คนให้อยู่กับป่าได้นะแล้วก็ป่าอยู่กับคนนะครับอันนี้คือ เราสรรสร้างมาเพื่อให้คนที่อยู่กับธรรมชาติได้ในเรื่องของ ด้านการบริการนะครับ ความปลอดภัยนะเราก็จะมีรปภนะจัด ให้ด้านหน้าแล้วก็มีสถานมีรปภให้ดูเรื่องของการบริการไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายนะครับ การเข้าพักนะครับท่านมาสวนป่ารีสอร์ทนะครับท่านจะเห็นห้องอาหารเนี่ยบนอยู่ด้านหน้านะครับ สามารถที่จะ ตรงไปด้านหลังนะครับประมาณ สองร้อยเมตรนะครับสองร้อยเมตรนะครับอันนั้นจะเป็นที่พักอยู่ด้านในนะครับอันนี้เราก็จะมีป้ายนะครับ มีป้ายมี บอกที่พักนะครับ
เชื่อได้ว่าตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็คงจะหมดกังวลในเรื่องของของฝากของที่ระลึกกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาท่องเที่ยวที่อีสานใต้กันค่ะ เพราะกูเชื่อเลยนะคะว่าการที่เราได้มาสัมผัสกับประสบการณ์ดีๆกับความสุขกับธรรมชาติ กับวัฒนธรรมที่หลากหลายของอีสานใต้แล้ว เราก็คงอยากจะนำเอาความสุขเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ล่ะค่ะ กลับไปฝากคนที่เรารักที่บ้านกันนะคะ แต่ว่าของที่ระลึกนั้นที่สำคัญเลยก็ทรงคุณค่าและราคาไม่แพงนั่นเองค่ะซึ่งถ้าถามกูนะคะกูว่าผ้าไหมเก็บบ้านเมืองหลวงนั้นสามารถตอบโจทย์ได้จริงๆเลยล่ะค่ะ อย่างที่เราได้เห็นกันนะคะ คุณผู้ชมกว่าจะได้มาแต่ละผืนนั้นต้องใช้เวลานานมากผ่านหลายกระบวนการมากๆ และก็ต้องใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆเลยนะคะ คุณผู้ชม เห็นไหมคะ คุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วการเที่ยวไทยวิถีไทยนั้นไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อเลยค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ Family Holiday ครอบครัววันหยุดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าค่ะ กู๊ดก็จะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ